บูชาน้ำมานานแล้วนะก็ยังไม่ได้อะไร ลองเลิกบูชาดูซิเผื่อจะมีมรรคมีผลกับเขามั่งใช่ไหม นี่แหละความฉลาดก็จะเกิดขึ้น อ่า เราไหว้เจ้าที่เนี่ยไหว้มากี่ปีอาตมาไหว้ตั้งแต่เด็กๆเพราะพ่อแม่สอน เด็กๆก็อ้าวแม่ก็บอกเอาไป ข้าวน้ำไปถึง ตกเย็นมาเสสังย่างไปเสสังมาไปลามาเราก็ไปลามาเป็นสิบสิบปีใช่ไหม เคยสอนอะไรเราไหม ไม่เคยสอนเลยนั่งเงียบอยู่ในศาล เงียบตลอดเลยไม่สอนเราเลยสักคำหนึ่งใช่ไหมอ่าแล้วตกลงแล้วความดีคืออะไรความเลวคืออะไรแล้วเราจะรู้จากใครอ่ะใช่ไหม ไม่ได้รู้จากเขาเลยอ่ะ พระธรรมนี่สอนเราได้นี่ ศีลห้าเป็นยังไงไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหก ไม่ดื่มสุรายาเมา ไปนิพพานทำยังไงแก้กรรมทำยังไงอะไรทำยังไงพระธรรมสอนเราหมดเลย ไม่บูชาเหรอไม่กราบเหรอไม่ไหว้เหรอพระธรรมเนี่ย พระพุทธเจ้ายังไหว้พระธรรมเลยอ่ะ เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์บอกท่านไม่เห็นใครในโลกที่ท่านสมควรไหว้ เห็นไหม แต่ผู้อยู่อย่างไม่มีที่เคารพย่อมอยู่เป็นทุกข์ พระองค์จะเคารพใครดีพระองค์มองหา พระองค์ก็พิจารณาแล้วว่า พระองค์เคารพธรรมะที่พระองค์ตรัสรู้ที่พระองค์ตรัสไว้ดีกว่าใช่ไหม ดังนั้นธรรมะเป็นของสาวกไม่ได้นะพระพุทธเจ้าจะมากราบธรรมะสาวกเหรอไม่ใช่ฐานะใช่ป่ะสาวกเป็นคนฟังพระพุทธเจ้าจะมาบัญญัติอะไรให้พระพุทธเจ้าไปกราบใช่ไหมอ่าไม่ใช่ฐานะ พระองค์ต้องกราบธรรมะของพระองค์ นี่พระองค์ยังเคารพพระธรรมเลย ดังนั้นธรรมะที่เราเคารพคือธรรมะของศาสดา ผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะตรัสรู้เองโดยชอบใช่ไหม นี่แหละ ดังนั้นเราก็ต้องแยกแยะว่าอะไรที่ไม่ใช่เราก็แยกไป ได้ศักดิ์สิทธิ์ไม่มี มาผูกเอวเป็นประหลัดขิกมาผูกก่อมือข้อเท้าอะไร ให้ลกลุงลังไปหมดเลยแต่ก่อนก็ผูกเขาเหมือนกัน โยมไม่นึกหรอว่าอาบน้ำอาบท่านี่ได้มันสกปรกขนาดไหนลองกล้องจุลทรรศน์ส่องสิ มันจุลินทรีย์เชื้อแบคทีเรียมันมากมายมหาศาลไม่กลัวติดเชื้อติดโรคมั้งเหรอใช่ไหมอ่า พอจะตัดออกนะเฮ้ยยายายาเสียวสงสัยแต่ตอนผูกไม่สงสัยแน่สงสัยตอนตัดอืมแปลกไหมตอนใครเอามาผูกเฮ้ยผูกทำไมสงสัยสงสัยมีเหตุผลอะไรทำไมไม่ห้ามก่อนผูกแต่ตอนตัดกลัวขึ้นมาเชียร์อืมเห็นไหม คนเราไม่มีตรรกะเลยเห็นไหมอ่านี่นี่ โยมแม่อาตมาจะตายก็มีคนมาเชื่อเอาน้ำมาลดเอาเชือกมาผูกข้อมือบอกโอ้โหอาตมารีบตัดเลยบอกไปไปซะ มันช่วยอะไรโยมแม่อาตมาไม่ได้หรอกพระธรรมนี่แหละช่วยได้ พระผู้มีพระภาคบอกใครฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิตในช่วงมรณกาเลสังโยชน์ห้าจะสิ้น ได้เป็นอริยบุคคลถึงขั้น อนาคามี อริยบุคคลขั้นที่สามถ้าฟังธรรมะก่อนสิ้นชีวิตเห็นไหม สัจจะความจริงอย่างนี้เป็นอากาลิโก แล้วส่งผลให้ยังไงศพจะผิวพรรณผ่องใส ใครมีญาติใกล้ตายไปลองเลยอย่าสงสัยอยู่นะอย่าสงสัย เอาไปลองเอาช่วงจะตายนะ ยังไม่ตายนี่ขว้างทิ้งเลยนะบางคนนี่ไม่ศรัทธาเนี่ยนะอ่าแต่พอช่วงจะตายนะ แล้วโยมก็วัดเลยนะไม่ต้องฉีดยา อย่าไปฉีด วัดกันไปเลย เอาให้ฟังก่อนตายเนี่ยวันนี้ได้รับแจกหนึ่งแผ่นใช่ไหม เสียงอ่านคำพระศาสดาพุทธวจนะล้วนๆเนี่ย อ่าอย่ามัวสงสัยอยู่เอ๊ะได้ผลหรือเปล่าลองเลยลองเลยถ้ามีสองศพที่เปรียบเทียบยิ่งดีเลยนะอ่าศพหนึ่งไม่ต้องฟังวัดดวงไปอีกศพหนึ่งฟังของพระเจ้าดูสิศพไหนจะผิวผ่องศพไหนจะผิวดำ อ่าศพไหนจะแข็งทื่อ ต้องงัดกันเลยใส่เสื้อใส่ผ้าศพไหนจะตัวนิ่ม ผ่านไปเจ็ดวันยังตัวนิ่มอยู่ ไม่ผ่านอาการแข็งทื่อใช่ไหมนี่ เจ็ดวันเนี่ย โยมลองเลย สภาพศพยังเหมือนเดิม อ่าสภาพศพยังเหมือนเดิมลองแล้วใช่ไหมอ่าลองแล้ว หลายคนในที่นี้ลองแล้ว หลายคนยังไม่ได้ลองหลายคนยังสงสัยเคลือบแคลงในคำสอนของตถาคต <laughs> ไปทดลองซะอ่า แล้วจะหายสงสัย ของเหล่านี้ทดลองได้